สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาเหตุที่วิกกี้ไม่รู้จักเวียร์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เจอประเด็นพูดถึงกันอย่างมากมายหลากหลายประเด็นซึ่งหลังจากที่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานกับวิกกี้พิมลยาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ยังคงเกิดควันหลงโดยเฉพาะประเด็นตามมามากมายโดยเฉพาะกรณีที่วิกกี้บอกในวิดีโอ Presentation ว่าตอนที่เวียร์มาจีบไม่รู้จริงๆว่าเวียร์เป็นพระเอกซึ่งทำเอาคนงงว่าวิกกี้จะไม่รู้ได้อย่างไรทั้งที่เวียร์เป็นพระเอกดังมานานและมีหน้าติดบิลบอร์ดทั่วทั้งเมืองล่าสุด สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีแฟนคลับที่ออกมาให้ข้อมูลอีกด้านที่คาดว่าเรื่องที่วิกกี้บอกว่าตนไม่รู้ว่าเวียร์เป็นพระเอกนั่นก็คงเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่วิกกี้ได้ทุนจากรัฐบาลจีนแบบเต็มไปเรียนที่ฟูตัน University มหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนเพื่อไปศึกษาในคณะเศรษฐศาสตร์ซึ่งวิกกี้ก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียนจนได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่นและได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ยอดเยี่ยมอีกด้วยทั้งนี้คาดว่าการที่วิกกี้ไปเรียนที่จีนนานบวกกับต้องทำวิทยานิพนธ์อาจทำให้วิกกี้ห่างหายไปจากเมืองไทยไม่ได้ดูละครไม่ได้ติดตามเรื่องราวต่างๆในเมืองไทยบางคนพออยู่ต่างประเทศก็รับแต่ข่าวสารต่างประเทศเข้าโซเชียลก็เห็นแต่เพื่อนตัวเองและยิ่งประเทศจีนบล็อก เฟซบุ๊ก Twitter และมีโซเชียลมีเดียของตัวเองจึงยิ่งทำให้การติดตามข่าวสารในไทยเป็นไปได้ยากวิกกี้อาจจะเคยเห็นหน้าเวียผ่านๆแต่ไม่ได้สนใจเหมือนกับดาราต่างประเทศที่ดังมากๆแต่คนไทยไม่รู้จักก็มีเยอะแยะอีกหนึ่งเรื่องคือวิกกี้ให้สัมภาษณ์เช่นกันว่าตอนที่เวียมาจีบแม่วิกกี้ก็ทักว่าคนนี้ใช่พี่เคอรี่ไหมซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแม่วิกกี้ซึ่งอยู่เมืองไทยแค่คุ้นหน้าคุ้นตาเวียแต่อาจจะไม่ได้รู้จักแบบจริงๆจังๆรวมถึงเรื่องที่เวียบอกว่าเจอวิกกี้ครั้งแรกตอนเป็นสตันกองละครก็เป็นไปได้ที่เห็นคนในกองละครเยอะไม่ได้สนใจว่าใครเป็นพระเอกก็ได้อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีคนบอกว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไรเพราะในความเป็นจริงวิกกี้ก็เรียนจบปริญญาตรีที่ เอ แบค และไปเรียนต่อป.โทที่ประเทศจีนแล้วก็กลับมาที่เมืองไทยแค่สองปีจะไม่รู้จักเวียได้อย่างไรแต่ก็มีบางคนบอกเช่นกันว่าต่อให้วิกกี้โกหกเรื่องนี้ก็ควรจะพูดถึงเอาแค่อยู่ในกรอบว่าคนเขาดูออกไม่ควรพูดจาสนุกปากเลยเถิดถึงขั้นล่าแม่มดเพราะวิกกี้ไม่ได้ทำผิดต่อสังคมหรือกับใครแม้กระทั่งกับเบลล่าที่มีความสัมพันธ์กันโดยตรงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ